สบายดีเบิร์ตสุขูสุคนทุกใจทุกมุมถิ่นหกักทุกท่าวันนี้ผมเข้ากาับสีเอามันที่เห่าพานแล้วแล้วก็เข้าตาเก,กันแล้วขายให้คนเวียดที่มาซื้อแต่ช่วงเขาเก็บยัดใส่กระสอบเผากระบอกได้ทายเมื่อวานนี้แหละเขาเก็บยัดใส่กระสอบแต่เมื่อนี้นี่คนเวียดว่าสีมาเอาหอดบานเหา่าก็เลยเมื่อนี้เขาต้องอันแบกกระสอบไปไว้บอน อันแค้มท่าเพื่อเขาจะเอาขึ้นใช้รถมันง่ายเนาะแล้วเป็นใจนั้นเกิดมาใจทุกคนตามเบื้องการค่ายมั่นมือทําอิดเขาได้เงินเท่าใดก็คืออันนี้แหละมั่นที่เขาเก็บยัดใส่กระสอบมือบาเน,น่แล้วก็หลังจากเขาเก็บแล้วเนี่ยก็ทานมั่นที่เขากองไว้ในมือก้อนนั้นอีกก็คือเขาได้ตากแล้วบางทีก ตาม4วันต่อมาเฮากจะเก็บยัดใส่กสอบคือเก่าเพว่ากระสอบเฮากได้มาคอแล้วนําคนเวียดแต่กระสอบมันที่เฮยัดเวานี้เฮายังบ่ทันมัดมือนี้หลจะมัดเลยแล้วก็แบกลงเลยฮอนแทนทางเปกไว้ย่านฝตกพว่า บ้านนี้ในทองฟ้ามืดลึ้ม ิ่มทั้งหมดมั่นที่เฮายัดได้ในกระสอบเมือ่อวานนี้ก็14กระสอบแล้วจะซอกเสื้อมามัดใายเขามัน14กระสอบแต่กระสอบนึ่งนี่มันตกอยู่ประมาณสาวปายกิโลเพราะว่าเฮาตากแห้ง เ,าาวเ,าาเวลาเฮามัดซ้นนี่ให้มัดแน่นๆถ้าว่าเฮามัดบ่แน่นนี่เวลาเฮาเอาเสือกมามาัดไสแล้วก็เฮาโยนลงเพราะว่ามันเป็นอันบ่อนที่เฮาปลูกม,ม,มันนี่มันสูงเพราะว่าอยู่ลุ่มนี่แม่นเส้นทางมื้อนี้จะมีน้องซ้ายแล้วก็น้องไผ่

ตอนนี้แลหละเราจะฟ้อนประสอบมั่นลงเลยแต่เราต้องม้างออกอันหัวก่อนเพราะว่าเอาด้เหดหัวไว้ป้องกันไห้สัตว์เข้าไปนส่วนของเ้า ัวเฮตีกากมันกระบอแน่นอยู่แล้วพวกป้องกันแบวนที่ชืรออาะว่าสัตว์แนวอื่นนี่มันบมสมารถขึ้นได้พวามันเฮแล้วเอมังออกซนม้ซัมพอดี้เหาโยนกระสอบลงได้ แต่เวลาเขาโยน,นเขาต้องเอาเสื่อมามัดไม่แต่เขาจะค้นนั่นกระสอบมาใบโนอนิกรแล้วจึงคอยโยน,นเทละอันเทละอันของเขาเนี่จะบ่ใไส้ทรายขอ,ยอ,ยอ,ยอยแบกเลย Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những คุณจากมันแต่มราเป็นยังคุณจากมันมันบ่นนคอยเปืป่อนตาใด เรืออีกสีกระสอบถ้าว่าคนเวียดบอมาเนี่ยจักสีไบแบบใ,บใบดอีกแต่เมื่อนี่แหละคนเวียดบาสีมาเอาเ่นโทรบอกให้เพื่อนของเพื่อนนี่แหละเนาะเพราะว่าอยู่บ้านเฮากัมีเพื่อนคนเวียดทันคนหนึ่งสองคนนี่แหละพูดีเพื่อนของคนเวียดท่านกน็มาเตือนให้เฮามาบอกบอกว่าห ใชาวบ้านไช้เฮ็ดมั่นนี่ต้องได้เก็บมั่นมากองไว้ตามแคมทางเพื่อคนเวียดจะมาหับเอาหรือว่ามาซื้ออตอนนี้กะเอบคนแต่เทึงกะเบ็ด จะองไว้อยนี้เนาะแล้วก็จึงค่อยย้อนลงจากนภาทางเราจะมากองไว้อยู่อ่าลุ่มแทมทางเลยเราจะมัดใส่กระสอบเนาะมัดแบบนี้แหละนี่เพียงแต่ว่าบ่ให้กระสอบมันโยนแบบแห้งยันว่ากระสอบแตก จะบ่เป็นหยังดอกปล่อยค่อย วิธีนโยนกระสอบ่าให้กระสอบชีกยลุ่มเนี่ยหาอยโยนไปแล้วนี่ยห้ากระสอบ เขาโยนก็สอบแล้วเนี่ยเขาจะติดไว้อีกทั่วที่เขามางออกบางทีวันนี้แหละ จะกองไว้ตามแชมทางลดมา,ากเขาจะเอาขึ้นเลย ตอนนี้จะไม่แต่เขาจะปกไว้เลยปกสำเนาสำนึงเพราะว่าคนเบียดบ่มาเอามาอนี้เฮาต้องมาปกใหม่อีกกองไว้แบบนี้แหละแต่เฮากังวลที่สุดหนีงัวงเพราะว่าเฮายังบ่ทันเอาพาบาัดลายพื้นมาปก มันยั่งเห็นกระสอบแบบนี้มีโอกาสมันจะดึงเอาไปกินแต่จะได้ก็ต้องเฝ้าเบิ้่งและสำหรับมื้อนี้ถาวามื้อนี้คนเวียดบ่มาเฮาจะเอาผ้าบัดตัวใหม่มาปกให้ทั่วเลยปกให้แบบละเอียดเผื่อป้องกันส่วงฝนตกถาว่าเหาปะลายวันนี่าวาเหาปบปุกละเอียดนี่มีโอกาสมันของเฮามันจะเปียก ในแต่ทุกคนรอรู้น้ำกัน้นเฮาค่ายจะน้อยว่าเฮาเสียใดเงินเท่าใดะในจำนวนมันสิบสี่กระสอบรถเวียดก็มาแล้วแรงโย่นมนะครับซื้อแต่ว่าซ่วอขึ้นมาหนูมีบ้านเฮาแต่เอาต้นมันขึ้นใส่ลดเพิ่นเลยเพราะว่าอยู่บ้านเฮานี่ต้นมันนี่ยังบบทันลายปันใด เลยต้องได้แต่เอาอยู่บ้านแต่หนึ่งบ้านที่คนเวียดอยู่แต่บุ่าเพิ่นสียเอาของฮาริบอร์ผว่าของบอเปลือกในลายขนาดคนเวียดอันนี้ก็เป็นเพื่อนของบอเปลือกทุกคนเห็นบ่มันของบอเปลือกในลรยขนาดยันว่าเวียดในี่เอาแต่มันของบอเปลือกแล้วก็เต็มรถจนเมือเลย ยา,นารานับฟองเฮาในเพิ่นบ่เอาแล้วหลยขนาดตัดมันเขาเอาลงจากรถ

น่าจะได้2องลอยัวกระสอบหรือว่าซอมลอยเสบาบอยสร้างซอมหเท่รมีเขาพ้อมเขามาเอาเอาให้ดิเอาตัวรุ่เอาพระวัดิลกก้อนดิ บลาเปลือกนี่ซื้อถึงเข้าเลยเข้าสารนำคนเวียดนี่แหละ ซื้อมันนี่ซื้อมันอะไซื้อเงี้ยโอยคือนี่ได้ดูกระถางโอได้นี่หันมัดบนนี่คนซื้อทอชอบกู้บ้านอันบัตรทท่านซื้อซองโอ้ยคือหนึ่งสองสามข้าวคนสองเห

อตอนนี้เขาก็ได้ฮับเงินเรียบร้อยอันนี้แหละเงินขาแห้งสีเขาเฮ็ดเป็นปีแต่ปีกายถือว่าเขาผ่านครั้งที่มิตอันเงินที่เขาได้ฮับในวันนี้ก็เกาแซนเกาแซนสาวสามพันเพราะว่าคนเบียร์ท่านเขาเอาโลหนึ่งสองพันหก 2,600แล้วก็มั่นที่เขามาฟองไว้อยู่นี้จำนวน14กระสอบนี่เขาสร้างได้กรวมทั้งหมดนี่355อยกิโลก็ได้ไเต็ก้าแซนนี่แหละสำซาเขาจะได้เงินเก้าแซนในโมเมนต์เของง่ายพี่น้องโอ้ยาว่าเขาไล่เป็นเงินไทย เกาแซนกีบเงินล่าในเงินไทยประมาณาทันกัวทันกัวเพราะว่าทันบาทแตกเป็นเงินล่าวน 6, าี่6หกแสนห้าแสดงว่าเกาแซนกีบนี่พันปลายโอเคไม่ต่เขาจะยางกระบ,บ้านเลยถือว่าทำเน็ตเขาขายมันมือนี่ คิดว่าคนเวียดซีมาเอาคลองเฮาแล้วเพราะว่าของบอเปลือกนี่ก็ลายเติบแต่ที่จริงฮันคนเวียดว่าสีมาเอาของเฮาเพราะว่าของเฮานี่ใกล้สุดของบอเปลือกฮันใกล้เพื่อนเพิ่อนคนเวียดก็เลยตัดสินใจมาเอาของเฮาก่อนแล้วจึงคอยกลับไปเลยเอาของบอเปลือกแล้วก็กลับไปเพื่อนของเพิ่นเองแล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็ซีจบลงยินเลยนะต้องขโมกข้บใจทุกท่านที่ข้ามาเบืองมาสมแต่ต้นจนจบนะ ถ้ามักคิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์ถา้าติดใจอย่าลืมฝากกดแช mm. ร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ครอบครัวของพระเฮาได้เฮ็ดคลิปต่อ,ตอไปน,อนะเอาละครับใจบ๊ายบายเจอกันคลิปต่อไป